สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา ดูการ สานกระชังนะคะ ไม่ได้มาสอนนะคะ มาดูสานเฉยๆนะ พอดีมีออเดอร์ สั่งเข้ามานะคะ พักไปก็หลายเดือนนะคะ ในรอบหลายเดือนนะคะ เพิ่งจะมีออเดอร์ใหม่เข้ามานะ ก็เลยต้อง สานต่อให้เสร็จนะคะ แต่อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ จริงๆจะสาน ใบเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ พี่แกบอกว่า เอาความกว้างเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าขอเพิ่มความยาวหน่อยนะคะ เป็น 50-60 เซนนะคะ ก็เลยต้องต่อด้ายขึ้นมานะ ต่อด้ายสีเขียวนี้ขึ้นมายาวๆ สักคืบหนึ่งนะคะ ก็เสร็จแล้วนะ คืบผู้หญิงนะคะ ก็จะน้อยๆหน่อย <laughs> ไม่ใช่คืบผู้ชายนะ จะเอามาสานยามว่างเนาะ ยามว่างเวลาเช้าหรือวันหยุดอะไรเงี้ย หรือว่าตอนเย็นนะคะ ถ้าวันไหนยุ่งๆก็ไม่ได้สานนะคะ แถวหนึ่งก็ไม่ได้นะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็ ดูกันเพลินๆไปนะคะ ใครว่างก็มานั่งดูกัน พิมพ์คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการคลี่ด้ายออก ดึงด้ายดึงเชือกให้ยาวนะ เพราะว่า ความยาวมันสั้นแล้วมันดึงไม่ถนัดนะ เวลาด้ายบิดแล้วก็ คลายด้าย คลายเชือกนะ สานสวิงก็ ใช้ เหมือนกันนะคะ แต่ไม้ที่พันด้ายนะคะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ก็จะเป็นทรง เหมือนตะขอ ยังไงอะ เหมือนตะขอที่เราไปสอยมะม่วง <laughs> ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าเป็นแง่งเป็นง่ามอะไรเงี้ยนะ แต่อันนี้ก็ดัดแปลงขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้เชือกเยอะเนาะ มันเส้นหนานะคะเส้นหนากว่าเส้นด้ายที่สานสวิงนะ เส้นด้ายสานสวิงมันนิ่มเนาะ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นด้าย ไนล่อนหรืออะไรสักอย่างนะจำไม่ได้นะขออภัยด้วยนะ อันนี้ก็ สานต่ออีกนิดนึงแล้วก็ จะสานขอบปากกระชังนะคะก็เสร็จแล้วนะ คลิปนี้ก็จะยาวเกิน5นาทีหน่อยนึงนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะคะก็ อาจจะถ่ายคลิปยาวนิดนึงนะคะ ใครว่างก็มานั่งดูมาคอมเมนต์ทักทายกันนะคะ เพื่อนใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ ให้กันด้วยนะคะ คอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ เว้นระยะช่วงหนึ่งก็จะไปเที่ยว เยี่ยมเยือนบ้านเพื่อนๆกันนะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะวันนี้ก็ตก ครึ่งวันนะ ข้างนอกฝนตกนะ ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้านะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ คนถ่ายคลิปก็ไม่สบายอยู่นะ เหมือนแพ้อากาศแล้ว อากาศเย็นมากอากาศหนาว ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นหวัด กระชังใบนี้นะคะความยาวตอนนี้ก็ ครอบ ถังน้ำ20 ลิตร แบบหลวมสบายๆพอดีเลยนะ เดี๋ยวจะครอบให้ดูนะคะ ถ้านานๆมาสานทีนึงเชือกแบบนี้นะ เจ็บมือนะคะเพื่อนๆ ใบใหญ่เหมือนกันนะคะ ใหญ่ไม่ใหญ่มากนะ โอเคไหมคะ ใครสนใจก็ทักทายสั่งได้นะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้สานทั้งวันเนาะ จะใช้เวลาว่างสานนะคะ อันนี้นะคะถังน้ำ นี่ ก็ครอบไซส์ประมาณครอบถังน้ำได้แบบหลวมๆนะ ไม่คับแน่นเกินไป กำลังสวยเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วจะไปเที่ยวหาเพื่อนๆ จับไม้จับมือเยี่ยมเยือนกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะ จะเอาสีไหนแล้วเจอกันใหม่นะคะ